คือที่ประทับสุดท้าย ที่ทรงเสด็จมาพักผ่อนพระวรกาย และได้ทรงพักณที่นี่ตลอดกาล ในวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2464 หลังทรงประชวรด้วยไข้หวัดใหญ่ครบ 3 วัน หมอพรที่ทรงรักษาทวยราชของท่านได้ทุกองค์ ทุกคน ยกเว้นพระองค์ พระบิดาที่ทรงให้กองเรือยิ่งใหญ่ กลับทรงบรรทมเป็นครั้งสุดท้าย บนแท่นไม้ โคนต้นหูกวาง ด้วยกรานพระชนมายุเพียง 44 ปี เรือรบหลวงเจนทะเล นำพระศพโต้คลื่นลมคืนพระนคร โดยไม่มีวันหวนคืนมา เรือของพระองค์พาพระศพไป ยามเสด็จมาด้วยต้องพระทัยในชุมพร ยังทอดพระเนตรคลื่นลมอ่อนๆเกษมสำราญณตรงนี้ ทรายทุกเม็ดจำรอยพระบาทที่เหยียบย่ำต้นหูกวางยังเอียงหูฟังพระสุรเสียง วันนี้ถ้อยคำจำเรียงผ่านไป หาดทรายรีบันทึกไว้ในความทรงจำ สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์ล้ำแดนใด พระบิดานาวีไทยอยู่นี่ เฝ้าทอดพระเนตรแลไกลกว่าทั่ว คลื่นกระซิบซิบชี้ท่านอยู่น่านน้ำไทย ขอแตรนอนครับ